กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Cat Fantasy ครับ โดยคลิปนี้เราจะมาสรุปในส่วนของข้อมูล Tier List นะครับนะเกมเปิดวันแรกนะครับนะควรรีหาตัวละครตัวไหนกันบ้าง และมีตัวละครตัวไหนครับนะที่เราสามารถที่จะเอามาช่วยแบก ไอ ดี ได้บ้างนะครับนะรวมถึงในส่วนของตัวละคร เอส อาร์ เอส เอส อาร์ ครับผมนะที่บางตัวต้องบอกเลยว่าสู้ในส่วนของ เอส อาร์ ยังไม่ได้เลยนะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยครับผมในส่วนของข้อมูล tier list นะครับนะเกมเปิดวันแรกมีตัวละครตัวไหนบ้างที่เราควรจะต้องรีหาก็มีดังต่อไปนี้เลยนะครับ อ่าโดยตัวละครตัวแรกของเราครับผมที่อยากจะแนะนำนะครับนะเรียกว่าถ้าเกิดใครมีตัวละครตัวนี้ใน ไอ ดี ครับผมนะก็เรียกว่าลุยกันยาวได้เลยครับนั่นคือตัวของน้องชิโร่ครับร่าง Combat Mode นะครับนะก็เป็นตัวละครที่ถือว่าดีมากๆนะในเรื่องของการทำ damage ที่อ่าเรียกว่าหนักหน่วงกันละกันนะครับนะแต่ว่าข้อเสียครับผมก็คือกาชาตู้ของน้องชิโร่ร่าง Combat Mode ตรงส่วนนี้เนี่ยจะมีแค่ในส่วนของตู้กาชาตู้แดงนะครับนะซึ่งตู้ตรงส่วนนี้เราจะต้องใช้เพชรนะครับนะซึ่งเป็นเพชรอ่าเอาไปแลกครับผมในส่วนของเม็ดแดงออกมากดกาชานะครับนะซึ่งถือว่าช่วงต้นเกมอ่ะมันมีน้อยมาก ดังนั้นเนี่ยการที่ถ้าเกิดใครรีต้องการหวังตัวของน้องชิโร่ครับอันนี้ค่อนข้างจะถือว่าลำบากเอาเรื่องนะเดี๋ยวท้ายเกมครับผมหรือท้ายคลิปเนี่ยเราจะมีอธิบายครับผมในส่วนของตู้แดงน้องชิโร่อีกทีหนึ่งนะ อ่ะเดี๋ยวต่อไปเลยครับผมในส่วนของตู้ถัดไปนะครับผมนะก็คือตู้ระดับ S นะครับในส่วนของตู้ระดับ S เนี่ยตัวเกมครับผมจะใช้เพชรสีม่วงครับผมในเรื่องของการกดกาชานะครับนะดังนั้นเนี่ยคือว่าเป็นตู้ที่เรียกว่าใครที่เครียดขี้เกียจรีนะครับนะเป็นตู้ที่เราสามารถจะหวังผลได้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเกมเลยครับ ในส่วนของตู้นี้นะครับนะก็จะมีหลักๆเลยก็จะมีตัวของน้องอัญญานะครับนะตัวนี้นะเป็นตัวแท้งนะครับนะของ สีเขียวนะครับนะน้องแกครับผมมีทั้ง skill ยั่วยุแล้วก็มี skill นะครับผมในเรื่องของการทำ ซี ซี ด้วยถือว่าเป็นแท้งสามัญที่มีประโยชน์มากเลยนะเอาไปใช้กับทีมอื่นยังได้เลยครับในส่วนของน้องอัญญานะครับคนนี้นะ มาต่อครับผมในส่วนของตัวทิสนะครับนะตัวนี้เป็นตัวฮิวนะครับนะเป็นฮิวสามพันประโยชน์เลยครับนะเอาไปใช้ได้หลายทีมมากนะครับนะถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งครับที่หวังผลในเรื่องของการใช้งานยาวได้เช่นเดียวกันนะครับนะ อ่ะสองตัวนี้ครับนะสองตัวนี้คือว่าสบายครับนะเอาไปอยู่ใช้ได้หลายทีมเลยทีนี้เรามาพูดในส่วนของตัวละครสีเขียวนะครับผมน้องอาซึระนะครับนะอันนี้เป็น damage หลักครับผมของสีเขียวช่วงต้นเกมได้ดีมากๆนะอืมแล้วก็ต่อตัวของน้องเนเฟียครับนะอันนี้ก็เป็น damage เดี่ยวของสีแดงกันนะครับนะสองสองตัวครับผมนะเป็นตัวละครที่สามารถปั้นแล้วก็ใช้ได้ยาวเลยของแต่ละสีเป็น main damage ของแต่ละสีเลยครับ อ่ะต่อไปครับผมก็คือในส่วนของระดับ rank A กันบ้างนะครับ rank A ตัวส่วนนี้ก็ยังสามารถใช้งานได้ดีนะเรียกว่าไม่เป็นรอง rank S เลยก็ว่าได้ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครจะรีหาเนี่ยก็รีหาแถว rank S กับ rank A ก็ได้นะครับแค่นี้ก็ถือว่าโอเคละ นะ โดยตัวแรกครับผมนะน้องแอคโคสีเขียวนะครับตัวนี้เป็นตัวตีหมู่นะครับนะใครต้องการจับเคียว คอนเทนต์ไวๆนะครับนะก็ถือว่าตัวละครตัวนี้นะครับนะมีประโยชน์มาก นะเป็นตัวตีหมู่ของสีเขียวนะครับนะ passive ability ก็ดีนะถ้าเกิดน้องแกไม่โดน damage เลยสักใน turn นั้นนะ turn ถัดไป stack น้องจะเพิ่มอีก หกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งยิ่งดีมากครับผมสามารถซ้อนได้สองครั้งด้วยนะถือว่าแจ่มเลย อ่ะต่อมานะครับผมนะก็เป็นน้องแอคโคเหมือนกันครับผมเป็น damage เดี่ยวของสีแดงกันบ้างนะครับนะก็ถือว่าแรงอยู่นะครับ อ่ะต่อไปครับผมยูชังครับผมนะอันนี้เป็น debuff นะครับผมของสีแดงนะก็ช่วยในเรื่องของการทำ damage ครับผมแต่บอสได้ดีมาก แล้วก็ต่อด้วยตัวของชิโร่นะครับนะชิโร่ตัวส่วนนี้จะเป็นตัวตีออนะครับของสีฟ้านะครับนะ อ่ะ อ่าอันนี้จำชื่อน้องแกไม่ได้ละนะแต่เป็นในส่วนของตัว debuff ครับผมของสีเขียวนะครับนะ อืมกลับมาเล่นกูได้ครับนะ อ่ะต่อไปครับผมก็คือตัวของหยูเฟยนะครับนะตัวนี้จะเป็น damage เดี่ยวของสีแดงนะครับนะ และก็อันนี้จะเป็นในส่วนของตัว damage เดี่ยวเหมือนกันนะครับผมของสีฟ้านะครับนะ passive ของน้องแกถ้าจะไม่ผิดก็คือเป็นตัวที่เริ่มต้นจะมีแต้มมากกว่านะแต้ม เอส พี ครับผมมากกว่าชาวบ้านสองแต้มทำให้สามารถออก ulti ได้ไวขึ้นนะครับ อ่ะหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะในส่วนของตัวละคร rank S กับ rank A ครับผมเป็นตัวเป้าหมายที่เราควรจะต้องรีหากันแถวๆนี้กัน อ่ะต่อไปครับผมนะก็คือตัวละครระดับ rank B กันบ้างนะครับนะในส่วนของ rank B นะครับนะก็จะมีตัวละคร เอส เอส อาร์ นะครับนะยังมีอยู่บางส่วนนะครับนะแล้วก็มี เอส อาร์ ครับผมที่เรียกว่าสามารถเอามาแบกทีมได้ดีมากในส่วนนี้เนี่ยตัวเกมครับผมจะมีการแจกในส่วนของตัวละคร เอส อาร์ กันมาเยอะนะมีตัวไหนบ้างก็อย่างเช่นตัวของอาซึระนะครับตัวนี้นะแจกมาอยู่นะ อ่า น้องแมวเซ็กซี่ของเราครับผมนะตัวนี้ด้วยนะครับนะ แล้วก็มีใครอีกบ้างมีทริสนะครับผมคนนี้อีกคนหนึ่งนะครับนะที่ตัวเกมแจกมาให้แล้วก็มีน้องไอโก้ครับผมอยู่ตัวนี้ตัวหนึ่งนะที่เป็นตัวแจก ในรอบนี้นะครับ อ่ะมาดูในส่วนของตัวละครครับผมนะที่โอเคกันบ้างนะครับนะหลักๆเลยเนี่ยในนี้นะครับนะถ้าเอาจริงๆก็จะมีตัวของน้องมินาอ่าชื่อจะชื่ออะไรนะ มินะมั้งตัวนี้นะ อ่านะครับผมนะแล้วก็ตัวของมินามินะครับนะนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนะสองตัวนี้ก็ถือว่าพึ่งพาได้อยู่ ส่วนที่เหลือครับผมก็ถือว่ามีประโยชน์แล้วก็จัดทีมได้นะเราก็ลองเอาตัวนี้ครับผมไปแทนในส่วนของปาร์ตี้ที่ขาดหายไปได้นะครับ มาต่อกันในส่วนของ rank C ครับ rank C นะครับผมนะแต่ก็ยังมี เอส เอส อาร์ อยู่ในตี้อยู่นะครับนะก็จะมีทั้งหมดสามคนนะครับนี่น้องโคโคโร่นะครับหนึ่งคนนะน้องแกไม่ใช่แย่หรอกเพียงแต่ว่า damage มันช้าเหลือเกินครับนะเลยไม่เหมาะเท่าไหร่ในเรื่องของการที่เกมนี้มันมี turn จำกัดในการตีด้วยนะ ส่วนที่เหลือก็มีจุดอ่อนครับผมในเรื่องของการใช้หรือไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่ครับในส่วนของ rank C นะครับนะส่วนในสุดท้ายครับผมก็คือตัวระดับ rank D นะครับนะ D เนี่ยอย่างที่เห็นอยู่ครับผมนะก็จะเป็นพวกตัว เอส เอส อาร์ นะครับผมนะพวกสัตว์ประหลาดไม่ก็ตัวตุ๊กตานะครับนะที่โผล่มาในนี้บ้างแล้วก็จะมีพวกตัวละคร R นะครับผมบางส่วนที่เข้ามาอยู่ในนี้ด้วยนะแน่นอนครับผมว่าตัวละคร R ตัวส่วนนี้บางตัวก็ไม่ได้แย่หรอกเพียงแต่ว่าเกมนี้มันห้ามใส่ตัวละครซ้ำกันครับนะและแต่ละตัวก็เป็นตัวละครหลักหลายตัวด้วยมันจะไปทับกับตัวข้างบนครับทำให้ไม่สามารถใช้งานได้นะครับนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะ ทีนี้เราขออธิบายครับผมเพิ่มเติมนะครับในส่วนของอ่าตู้กาชาตู้ไพ่แดงกันสักนิดหนึ่งนะครับนะไพ่แดงครับผมก็คืออยู่ในส่วนของตู้กาชาที่เป็นตู้ main ในเรื่องของการกดกาชาเลย
我は
นะ
深淵より大地を仰ぎ見し者。
เขาจะใช้ในส่วนของเพชรแดงครับผมในการกดกาชานะครับนะ
あらゆる汚れを焼き払わ。
ซึ่งแต่ละตู้ก็มีแต่ตู้เทพๆทั้งนั้นออกมาเยอะครับนะ
わあ、いいやつ。お会いできて光栄ですわ。
อ่านะครับนะซึ่งตรงนี้ครับผมมันจะมีตู้ชิโร่ครับผมซึ่งเป็นตู้มือใหม่นะครับนะที่ทุกคนก็
掃除ミッション準備。クリアランスモード
คนหาไปนี้กันทั้งนั้น
オン。チャージ完了。
การที่เราจะหาในส่วนของตู้กาชานะครับผมนะเราก็ต้องเสียในส่วนของไพ่นะครับผมหรือก็คือเสียเพชรตรงส่วนนี้ทำการกดกาชานะครับนะโดยการเสียเพชรครับหนึ่งร้อยแปดสิบเม็ดครับผมเป็นเพชรแดงหนึ่งเม็ด
攻撃指令を出してください。灰になりなさい。掃除ミッション準備。クリア。
เนี่ยแล้วก็ไปรอกดรูทเอานะครับนะว่าจะออกไม่ออกนะครับนะมันจะมีกดกาชาฟรีรายวันด้วยนะถ้าบางครั้งก็อาจจะกดฟรีออกดื้อๆก็ได้เหมือนกันนะครับนะ แต่ถ้าเกิดกดมาปุ๊บไม่เจอก็ตามนั้นไปครับนะ อันนี้ก็จะเห็นอยู่ครับเกลือ
すべて私の色に染まりなさい。
<laughs> เนี่ย ถ้าอยากจะกดต่อนะครับผมก็ต้องมานั่งลุ้นเอาอีกทีนะครับนะ
掃除ミッション準備。クリアランス。
ดังนั้นเนี่ยตรงส่วนนี้ครับผมนะเราก็ต้องไปลุ้นเราอาจจะกดกาชาได้ไม่เยอะครับนะแต่อาจถ้าเกิดมันออกมาถ้าเกิดอ่าในส่วนของน้องชิโร่แค่นี้ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วนะครับ อ่า โอเคนะครับนะตามนี้แหละ อ่ะโอเคนะครับนะสำหรับข้อมูลนะครับผม
掃除ミッション準備。
tier list เริ่มต้นก็มีประมาณนี้นะครับนะที่เหลือก็ขอให้โชคดีครับผมกับการกดกาชากันแล้วกันนะหากไม่พอใจก็รีไอดีเอากันแล้วกันวันนี้ผม HotspringCat ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับนะหากชอบฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ